สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ หรือ Pink angel code นั่นเอง เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการตรวจดวงชะตารายเดือนค่ะ คลิปนี้เป็นการตรวจดวงชะตานะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะ เป็นดวงรายเดือนกรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกำลังใจนะคะ <laughs> กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจ โอ้ยผิดตั้งแต่ต้นคลิปเลยจะไหวไหมเนาะนะคะอ่าแล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ในการทำนายครั้งนี้ด้วย โอเค วันนี้ใช้ไพ่ชุดใหญ่อะมันใหญ่เกินมือมันก็จะสับลำบากนิดนึงนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันนะคะสามใบอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงขอขยับกล้องนิดนึงอ่าโอเค ไม่ใช่นะเราจะมาสับกันแล้วก็เลือกไพ่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และสิบสองอ่าเรียบร้อยแล้ว สิบสอง ใบ มาดูซิจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะไล่ค่อยๆดูกันไป ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะ โอเค เรามาดูกันตั้งแต่ในเรื่องของใบแรกเลยนะคะ ตำแหน่งตัวตนค่ะ โอ้โห เดือนนี้นะคนวันศุกร์นะคะ เป็นอีกเดือนหนึ่งที่กลับมารักตัวเองสักทีนะคะ ที่ผ่านมาเราอาจจะละเลยไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่นะคะ อย่าลืมนะดาวศุกร์เป็นดาวเสน่ห์แห่งความสวยงามนะคะ การที่เรากลับมาดูแลตัวเอง หรือเรามีความรู้สึกว่าเรารักตัวเองมากขึ้นเนี่ย มันจะส่งผลนะคะทำให้ตัวเราเองเนี่ยจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น อันดับแรกเลยก็คือเป็นในเรื่องของพลังใจเป็นในเรื่องของความรู้สึกนะคะ บางทีเราเห็นแบบอุ้ยหน้าเราโทรมๆเราไม่ดูแลตัวเอง มันยิ่งห่อเหี่ยวใช่ไหม แต่เดือนนี้เป็นเดือนที่ตัวเราเองอาจจะหันมาในเรื่องของการดูแลสุขภาพมากขึ้น รักสุขภาพมากขึ้น ทำให้ในเรื่องของฟีลความรู้สึกต่างๆเนี่ย เราก็คือรู้สึกว่าเออมันมัน happy นะกับชีวิตดีนะคะ ในเรื่องของอารมณ์นะคะ เราอาจจะมีในเรื่องของอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะสวิงนิดนึง แต่ว่าลักษณะอารมณ์สวิงมันไม่ได้ปรับเป็นแบบว่าอารมณ์เราขึ้นลงง่ายนะ แต่มันจะมีบางช่วงที่เรามีความรู้สึกอาจจะจิตตกไปบ้างนอยไปบ้าง แต่สุดท้ายแล้วเราก็สามารถที่จะฟื้นฟูพลังใจของตัวเราเองได้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของความคิดความไม่มั่นใจอะไรบางอย่างที่เราคิดอยากจะเริ่มต้นทำในเดือนนี้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ตัวเราเองเนี่ยก็จะหาคำตอบได้ด้วยตัวเองจริงนะคะ คือคนวันศุกร์เองเนี่ย เหมือนจะเป็นคนที่ฟังคนอื่นนะนะคะเหมือนจะเป็นคนที่ฟังคนอื่นแต่ว่าเราจะมีความคิดมีคำตอบของเราอยู่ในใจแล้วแต่เพียงแต่ว่าเราอยากจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ยคนอื่นน่ะเขาเห็นด้วยหรือเปล่าหรือเขา support ในเรื่องของความคิดเราหรือเปล่านะคะทีนี้นะคะถึงแม้ว่าตัวเราเองจะเน้นทำงานคนเดียวเป็นหลักอะไรก็แล้วแต่คิดเองทำเองเป็นหลักแต่ความโชคดีคือจะมีคนมาช่วยเสมอเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูตำแหน่งนี้ก่อนเกี่ยวกับในเรื่องของงานถ้าเกิดคนที่ทำงานบริษัทนะคะขึ้นมาเป็นแบบนี้หมายถึงว่าตัวคุณเองเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานตอนนี้พูดอะไรไปก็มีแต่คนอยากจะช่วยสนับสนุนรวมถึงคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยโดดเดี่ยวจังเลยอ่ะแต่เชื่อไหมว่าในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณแทบจะไม่ขอความช่วยเหลือจากใครเลยแต่จะมีหลายๆคนที่เข้ามายื่นมือนะคะมอบสิ่งดีๆหรือว่ามอบโอกาสใหม่ๆอะไรใหม่ๆให้กับคุณนะคะฉะนั้นในเรื่องของเกณฑ์งานเนี่ยมันโดดเด่นมากส่วนในเรื่องของความคิดที่ถ้าเกิดในเดือนนี้เป็นอีกเดือนนึงที่พอพูดถึงเรื่องงานแล้วเราอยากจะหารายได้เพิ่มเติม สิ่งใหม่ๆอะไรที่คุณทำนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงนะคะแต่ว่าในการประสบความสำเร็จเนี่ยสำหรับในเรื่องของธุรกิจตัวใหม่ไม่ใช่งานหลักที่คุณทำนะคุณจะต้องมีหุ้นส่วนค่ะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาในเรื่องของหุ้นส่วนเนี่ยการที่จะมีหุ้นส่วนเข้ามาจะมาส่งเสริมตัวคุณคุณอาจจะถนัดอย่างนึงเขาอาจที่จะถนัดอย่างนึงพอมารวมมาแมทกันแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันลงตัวมันกลับกลายเป็นว่าคุณก็มีความรู้สึกว่างานมันคืบหน้าไปมากขึ้นเพราะบางทีคุณคิดอยากจะทำอะไรพอทำคนเดียวไปนานๆแบบนี้เราจะมีความรู้สึกว่าไอเดียมันเริ่มไม่มีละไม่รู้ว่าจะออกทางไหนดีฉันจะไปทางไหนดีซ้ายขวาหัวหรือก้อยแบบนี้มันเลยกลายเป็นว่าการที่จะมีคนเข้ามาเนี่ยมันจะส่งผลดีนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะถึงแม้การเงินจะไม่โดดเด่นนะคะแต่ไพ่ขึ้นมานะคะว่าคุณสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ในเดือนนี้นะคะสาเหตุนะคะมันก็เกิดจากในเรื่องของหนี้สินภาระเดิมๆสิ่งที่เหมือนกับคุณจะต้องจ่ายค่าบ้านค่ารถอะไรก็แล้วแต่มันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกอึดอัดใจนะคะแล้วนะคะในเรื่องของปัญหาต่างๆเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณจะเป็นประเภทพวก จะไม่ขอความช่วยเหลือใครเลยนะคะจะมีความหยิ่งนะคะถ้าเกิดฉันจะพยายามแก้ไขด้วยตัวเองได้เอาแบบที่สุดนะเราก็จะพยายามที่จะเหมือนกับทำด้วยตัวเองแก้ไขด้วยตัวเองนะคะสุดท้ายแล้วนะคะจะมีคนช่วยไหมอันนี้มั่นใจได้เลยว่ามีคนช่วยแน่นอนนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะเขานะคะจะมาช่วยคุณนะคะซึ่งคนนั้นที่จะมาช่วยคุณในเดือนนี้ก็คือจะเป็นผู้ชายนะคะที่เข้ามาช่วยมา support มาช่วยเหลือคุณหรือว่าอาจจะให้คุณหยิบยืมเงินทำให้ในเรื่องของเงินต่างๆของคุณเนี่ยสภาพคล่องเนี่ยมันกลับมาเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็ถือว่ายังดีนะคะในเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือส่วนนะคะในเรื่องของเพื่อนนะคะเพื่อนเนี่ยมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะคะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ช่างหัวมันเลย หมายถึงอะไรคะ คนวันศุกร์เองเนี่ยจะเป็นคนที่เวลาตอนที่คบใครเนี่ยเราจะให้ใจคนอื่น เราจะเป็นคนที่มีความอบอ้อมอารีโดยพื้นดวงนะคะ แต่ทีเนี้ยเพื่อนเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะไม่ดีอย่างที่คิด เพราะว่าตำแหน่งในเรื่องของอริกับวินาศเองอ่ะก็จะเป็นคนเดิมๆซ้ำๆที่ชอบเมาท์มอยคุณนะเขายังแบบพยายามที่จะเอาเรื่องคุณไปพูดอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ตัวคุณเองเนี่ยไม่สนใจ คุณจะคิดแต่ว่าเออไม่เป็นไร คนนี้รักฉัน ฉันก็โอเค แต่ถ้าเกิดคนไหนไม่ชอบฉันก็ช่างเขาสิ เออก็ปล่อยเขาไปสิ ฉันไม่สนใจอะไรอยู่แล้ว ทำให้ในเรื่องของการคบเพื่อนของคุณนะคะ คุณค่อนข้างที่จะคบเพื่อนน้อย แต่วันนี้นะคะ ยืนยันได้เลยว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณตัดสินใจหรือเพื่อนที่อยู่ข้างๆคุณเนี่ยจะเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆนะคะ แล้วก็จะคุยกันเนี่ยไม่ได้คุยกันเพื่อบั่นทอน เวลาตอนที่พูดคุยกันมันจะคุยแต่ในเรื่องของการมองอนาคตกันทำอะไรดีหรือว่ามีการแชร์ไอเดียกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งที่บ้านในเดือนนี้นะคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่จะทะเลาะขัดแย้งหรือที่บ้านเองเนี่ยจะมีเรื่องปวดหัวมาให้อ่ะทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเรื่องไหนจ้าไหนให้ไพ่ขยายสิเรื่องเดิมนะคะบุคคลเดิมนะจะมีอยู่คนหนึ่งในบ้านที่มักจะสร้างปัญหามาให้คุณก็จะปวดหัวกับเขาอยู่เรื่อยๆนี่แหละนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะลงเอยแบบไหนนะก็ต้องเบรกต้องหยุดคุยกันชั่วคราวเพราะว่าบางครั้งคุณอาจจะยุ่งนะคะกับเรื่องที่บ้านมากเกินไปจนทำให้คุณมีความรู้สึกอึดอัดหรือคุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะส่วนที่อยู่อาศัยนะคะ ที่อยู่อาศัยเนี่ยคุณอาจจะมีความคิดที่อยากจะซื้อของเปลี่ยนแปลงรีโนเวทบ้านใจเย็นๆค่ะเพราะว่าสถานสถานะการเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการจัดบ้านการทำอะไรเพิ่มเติมไปก่อนนะคะบางคนบอกโอ๊ยอยากจะแบบให้บ้านมันดูสวยอย่างที่เราคิดอย่างที่เราฝันหรือว่าห้องของเราแต่ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะมันยังไม่ค่อยดีก็เน้นไปในเรื่องของการจัดบ้านการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของมุมนะคะห้องต่างๆหรืออะไรต่างๆที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็จะทำให้บรรยากาศนะคะในเรื่องของที่บ้านเนี่ยดีขึ้นนะคะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งบริวารนะคะคนที่มีลูกน้องนะคะคนที่มีลูกมีหลานนะคะช่วงนี้น่ารักมากความสัมพันธ์ดีมากเลยค่ะคนไหนที่อายุน้อยกว่าคุณเนี่ยจะมาส่งเสริมคุณหมดเลยในเดือนนี้นะคะมันเลยกลับกลายเป็นว่าตัวคุณเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่แหละถึงแม้คุณจะดวงไม่ดีเต็มร้อยอะถ้าเกิดสมมติว่าดูจากหน้าไพ่เนี่ยในเดือนนี้จะให้ดวงคุณน่ะนะคะถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการเงินอาจจะอยู่แค่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ แต่กลับกลายเป็นว่ามีทั้งคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็น บริวารคนที่อายุน้อยกว่าหรือผู้ใหญ่เนี่ยต่างทุกคนต่างเมตตาคุณหมดเลยพร้อมที่จะช่วยคุณหมดเลยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าชีวิตมีปัญหานะคะปิ๊งมั่นใจว่าในเดือนนี้จะเป็นเดือนนึงที่คุณสามารถผ่านไปได้แน่นอนนะคะส่วนในเรื่องของความรักค่ะ ความรักก็ดีเช่นเดียวกันนะขึ้นมาเป็นแบบนี้หมายถึงอะไรคะความรักหวานชื่นค่ะนะคะแต่ต้องระวังระวังอะไรคะพากันไปกินค่ะเครียดหน่อยหรือบางทีทำงานหน่อยๆเธอไปกินชาบูกันไหมป้าเธอไปกินหมูกระทะกันเถอะกินนั่นกินนี่เลยกลายเป็นว่าคุณกับแฟนของคุณมีเกณฑ์ที่จะน้ำหนักขึ้นทั้งคู่นะคะก็ต้องพยายามดูแลกันด้วยนะคะอยากรักอยากอยู่ด้วยกันไปนานๆก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะส่วนคนโสดค่ะมาดูกัน คนโสดนะจะมีคนเข้ามาแน่นอนค่ะจะมีคนเข้ามาพลีชีพแบบ แสดงความรักกับคุณมากมายเหลือเกินนะคะแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วก็จริงใจกับคุณแต่ติดอยู่ปัญหาเดียวค่ะเงื่อนไขเดียวนั่นก็คือในเรื่องของความรักที่เป็นรักระยะไกลอาจจะต้องใช้ในเรื่องของบททดสอบนะคะในเรื่องของสภาวะทางด้านจิตใจกันนิดนึงนะคะเพราะว่าขึ้นมาว่าคนนี้เขาเข้ามาเนี่ยเขาจริงใจกับคุณนี่แหละนะคะมีเกณฑ์ที่จะอายุมากกว่าคุณนะคะแต่ที่นี้ก็เหลือแต่ว่าคุณแล้วแหละนะคะว่าจะเชื่อใจหรือมั่นใจเขามากน้อยแค่ไหนแต่เอาเป็นว่าเดือนนี้ก็คือมีคนเข้ามาที่ดีแล้วกันนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งสุขภาพค่ะนะคะในเดือนนี้สำหรับคนวันศุกร์เองสุขภาพจะต้องระมัดระวังค่ะอาการปวดหลังค่ะปวดเอวนะคะบริเวณช่วงหลังเนี่ยมาหมดเลยนะคะเนื่องจากว่าตัวเราเองอาจจะทำงานเยอะเกินไปไม่ค่อยดูแลตัวเองนะคะส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุมีค่ะระวังนะคะของตกแตกหักสูญหายนะคะนี่นะไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้หมายถึงอะไรให้ระวังในเรื่องของของมีค่านะคะที่จะสูญหายไปด้วยก็ต้องพยายามที่จะเก็บของให้เป็นระเบียบมากขึ้นนะคะส่วนตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะในเดือนนี้นะคนวันศุกร์เองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปลื้มมากนะขึ้นมาว่าดีทีนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรนะคะมาดูกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรนะคะ ปัญหาต่างๆอะไรก็แล้วแต่ที่คุณนะคะทำอยู่เนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณเครียดนะคะแต่ว่าจะบอกได้เลยว่าท่านยังคงช่วยเหลือยังคงสนับสนุนคุณอยู่นะคะฉะนั้นในเดือนนี้ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เน้นไปในเรื่องของการที่จะถวายดอกไม้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นดอกบัวก็ได้บางคนนะคือบางอย่างเวลาตอนที่เราไหว้อะเราไม่ต้องแบบโอ้โหเป๊ะทุกอย่างหรือจะต้องแบบอัดเป็นในเรื่องของการของถวายเยอะๆแค่เรามีใจให้นะคะอย่างตัวปิ๊งเองเนี่ยบางทีนะปิ๊งก็ซื้อดอกบัวมานะที่เขายังไม่พับเนี่ยเราก็มานั่งพับแล้วเราก็นั่งสวดมนต์ไปด้วยในระหว่างที่พับก็ถือว่าเราก็คือพยายามทำหน้าที่นะคะของเราแล้วก็ให้สิ่งที่ดีที่สุดนะคะคือบางอย่างในเรื่องของการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะมันไม่ได้วัดกันด้วยเงินนะปิ๊งบอกได้เลยถ้าเกิดคุณมีใจนะคะที่ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงแม้แต่น้ำเปล่าแก้วเดียวเนี่ยก็จะส่งผลดีแล้วก็ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้นะคะส่วนการทำบุญเสริมค่ะในเดือนนี้นะคะ การทำบุญเสริมในเดือนนี้นะคะ ให้เน้นนะคะไปเกี่ยวกับในเรื่องของการช่วยเหลือคนพิการนะคะ ทางสายตานะคะ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการถวายสังฆทานก็คือเน้นไปในเรื่องของการถวายน้ำถวายนม ถวายของเหลวอันนี้ได้หมดเลยนะคะ ก็จะมาเสริมกำลังดวงของคุณด้วย ส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งลาภะนะคะ ลาภะคืออะไรโชคลาภนะ นั่งลุ้นตั้งนานนะคะ ว่าเอ๊ะมันจะดีหรือไม่ดีนะไพ่ใบนี้นะ ขึ้นมาก้ำกึ่งแบบนี้อะไร ในเรื่องของโชคลาภค่ะ จะเป็นในเรื่องของเลขนะคะ ถ้าเกิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่า ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขึ้นมามันก็มีลุ้นแหละนะคะ เพศที่สามจะให้โชคลาภกับเราค่ะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะ แล้วก็ลักษณะก็คือจะเป็นผิวเข้มผิวดำแดงนะคะอ่าประมาณนี้ ส่วนจากหน้าไพ่ค่ะ เดี๋ยวมาดูมาดูกันนะคะ ว่าอ้าวแล้วไพ่จะให้เลขอะไรนะคะ มี เจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ด แล้วก็ สามหนึ่ง นะคะ ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะคะ ก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีของคนวันศุกร์ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ